ครับ
และประเภทจตุพรพรหมพันธ์มาฝากบอกด้วยนะพูดมาเลยว่าใครมีทรัพย์สินอยู่ที่เขมรใครมีทรัพย์สิน
เออ
ทองมีเงินอยู่กับกัมพูชา ไก่เยี่ยวุนเซนมึงไม่ต้องมาบอกมึงจะไม่ต้องมาโยนมาที่ทักษิณ
อา ครับ
รัฐบาลไทยหรืออะไรกับไอ้ฮุนเซนเนี่ยไม่มีอะไรที่ผลประโยชน์ร่วมกันนะนอกจากไอ้พื้นที่ที่จะทำเศรษฐกิจร่วมกันก็เท่านั้นเองที่ทะเล
อืม
อย่างอื่นมันไม่ได้มีอะไรที่ จะมาแล้ววันนี้ดูนะสังเกตไหมฮะ มาเล่นนะเอา เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่จะให้ยกเลิกเอาประเด็นใหม่มา เห็นไหมไม่เดินเรื่องแล้วทำเป็นกบกบเกือบเกลื่อนเรื่องตัวเอง
ครับ
โดยเฉพาะไอ้ลูกขาใหญ่เนี่ยโอ้ออกมาใหญ่โตเลย
อา เป็นลูกค้าใหญ่ เออ
ขาใหญ่เหลือเกินไอ้เหี้ยอิทธิพลใหญ่ของประเทศไม่มีใครแตะ ไอ้เราก็อยากจะรู้ฮะว่าก็จะมีคนแตะมันก็อยากจะรู้ก็มีตำรวจแตะมันก็คงคงมีแหละครับ
เออ อา
จะฝากไว้บอกแล้วมันออกมาเมื่อไหร่ก็หมายฮะหมายจับหมายยึดทรัพย์มามีฮะ
ครับ
และประเภทจตุพรพรหมพันธ์มาฝากบอกด้วยนะพูดมาเลยว่าใครมีทรัพย์สินอยู่ที่เขมรใครมีทรัพย์สิน
เออ
ทองมีเงินอยู่กับกัมพูชา ไก่เยี่ยวุนเซนมึงไม่ต้องมาบอกมึงจะไม่ต้องมาโยนมาที่ทักษิณผมพูดได้เลยว่าทักษิณชินวัตรนะคนชื่อทักษิณไม่มีฮะ
อา ผม
คงไม่มีแล้ว
ผมก็เชื่อว่าไม่มี
แบบนี้
ไม่มี นะครับ
จตุพรพรหมพันธ์มึงแน่จริงมึงพูดออกมาเลยไอ้สัตว์
ครับ
ไอ้เหี้ยอย่าเห่าอย่าเอาแต่เห่า มึงพูดมาเลย เพราะวันนี้คนทั้งประเทศเขาเห็นหน้ามึงเขาอยากจะถีบทีวีทิ้ง
เออ
ไอ้เหี้ยตอแหลพูดไปพูดมาก็ไอ้เหี้ยโกหกเดาอะไรปลาเดาผิดเดาถูกโอ้ยังไงไม่รอดหนีแน่นอนหนีหนีต้นตีนอะไรเนี่ยนะ
อืม
เขาก็ไปได้ทั่วไทยและยิ่งตอนนี้ยิ่งสบาย
ครับ อืม
พอคดีร้อยสิบสองรอดหมดทุกอย่างจบแล้วจะไปเดินเหินไปไหนต่างประเทศไปได้แล้วสบายที่สุด
อืม
ไม่มีปัญหา
ครับ
แล้ว
ตอนเนี้ย
ตัวมึงเองตู่มึงหมดเวลาไปตั้งนานแล้วเหี้ยไม่ไปดูดวง
เออ
ทำไมเดินพูดสายหน้าไปสายพูดไปทางนี้ไปคนเวลาพูดบนเวทีเขาต้องมองคนเขาไม่ใช่ไปมองข้างหน้ามองฟ้ามองหันซ้ายหันขวา
<chuckles> ครับ
มองคนมองจอ
เออ ครับ
ไม่ใช่ไม่พูดเลยเดี๋ยวนี้หันมองซ้ายมองขวาทำจมูกบานๆพอเถอะ
ครับ
ไอ้ตลบตะแลงกับคนเสื้อแดงมานานแล้ว
อะฮะ นะครับ
ตลบตะแลงกับคนเสื้อแดงมานานแล้วเลิกได้เถอะ ใครยังโง่ให้จตุพรพรหมพันธ์แม่งจุงหัวอยู่ก็พอเถอะ
ครับ
แล้วไม่ต้องกลับมาแล้วนะพอ
อืม
ท่านมาจากไหนไปอยู่ที่เดิมที่เดิมนะไปอยู่ที่สุคติไม่ต้องมาเสือกกับคนประชาธิปไตยแล้วไม่ต้องมาส้นตีนอะไรเลยบอกให้
<giggles> คือ เออคือ
อืม
พี่ชัดขนาดสนธิลูกพี่ใหญ่ คนใหม่ของมันเนี่ยยังไม่เอาเลยฮะ
อ้าว
ไปอยู่แก๊งไหนลูกพี่ตายหมดนะ
เขาจะไปเอามันได้ไงอ่ะ
สนธิตอนเนี้ย เอ
เขาจะไปเอากับมันได้ไงอ่ะ เขาไม่เอาหรอก ไอ้ห่ามึงมากันยังไงนะมาไอ้พวกโอ้โหยังกระแดดน้องผู้หิวโหย เหมือนกับคนหิวอ่ะ
เออโอ้พี่พี่ใช้คำนี้เลยนะน้องผู้หิวโหย
โอ้คนหิวมาโอ้ย
นะ
เดี๋ยวจะต้องมาปิดถนนเดี๋ยวต้องหน้าอ่าต้องต้องมาหน้ารัฐสภาเดี๋ยวจะต้องไปทำเนียบเดี๋ยวเดินสายจะไปทางไหนอีกไม่รู้ตอนนี้จะไปทางไหนเอามีอีกทางหนึ่งกูจะบอกให้
ครับ ครับ เออ
เดี๋ยวให้มึงเดินทางกันไปนะจับมือกันเดินพร้อมกันเข้าไปที่เรือนจำมาลาดยาวอ่ะ นะไปอยู่นั่นน่ะ
ครับ
กลับไปถิ่นมึงอ่ะ
อืม
เข้าไปเถอะ นะเพราะวันนี้คนทั่วไปเขาบอกละอาคนพวกนี้แล้วฮะ
ครับ ไปขึ้นเวทีนะ
ปะโถ ตอนนี้ยิ่งไอ้โรมยิ่งไปไม่สสไปกระโดดขึ้นบนเวทีกับเขา ปะโถ
ครับ
บางคนมาถามบอกเพื่อไทยก็ขึ้นบอกอ้าวคุณชัยยาพรหมาเขาเป็นรองประธานสภาเขาอยากยื่นเรื่องเข้ามายื่นเขาก็เดิน
เออ เออ
แล้วก็จบเขาไม่ได้มาพูดอะไรนี่แต่ไอ้โรมมีกับไอ้พรรคหนึ่งเนี่ยสีเงินขึ้นมากันเนี่ยไอ้โรมไอ้ชัยชนกขึ้นมากัน
เออ ครับ
นะช่วยกันปกปิดรักษาอาณาจักรของตัวเองกันอยู่ที่เขากระโดงอ่ะ หรือยังไง
อ่า ครับ
รอดแล้วครับคนเรา อันนี้ของจริงฮะ
สัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอ่า
เออมันไม่ค่อยดีผมใช้อีกเครื่องหนึ่งโอเคยัง
ใช่ไหม อ่าโอเคแล้วโอเคแล้ว
เออผมใช้อีกเครื่อง อ่าอ่า
นะ เอาแล้วว่าเอาละ
นี่แหละครับถึงบอกเราไม่ต้องไปคิดมากแล้วฮะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดฮะประเทศนี้มันก็หนีไม่พ้นฮะ
ครับ
เราเคยเกิดมาทุกอย่างหลายคนโดนมาหมดทั้งวิทยุชุมชนโดนทั้งทีวี ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราโดนหมดฮะโดนทั้งยึดอำนาจโดนอะไรมาหมดแต่ผมผมไม่กลัวอะไรหรอกครับ
อืม
แต่กลัวอย่างเดียวคือไอ้คนที่อยู่ข้างเดียวกันเองนะครับสึกทะลึ่งแม่งไอ้เหี้ยตบัดสัตว์แม่งไปอยู่ข้างนู้นแล้วก็แถมมาด่าคนข้างเดียวกันเองไอ้หน้าเหี้ยพวกนี้หน้ากระทืบปาก
ครับ
ต้องพูดอย่างนี้ไอ้ประเภทคนบางคนที่อยู่ข้างเดียวกันแต่ไม่พูดอะไรเลยฮะรอจังหวะอย่างเดียวนั่งรอจังหวะอยู่อย่างเดียวผมว่าอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องช่วยกันปกป้องรัฐบาลช่วยกันออกมาปกป้องกันเองมั่ง
เออ ครับ อืม
มาปกป้องคนเสื้อแดงมั่ง
ครับ
บางคนไม่ใช่เหี้ยไม่เอาเลยไม่ปกป้องเลยทำเฉยเพราะกูมาที่เดียวกันหรือเปล่า
อืม <chuckles>
แล้วก็พอให้เรามานั่งแบกกันพวกเรานั่งแบกคนเสื้อแดงนั่งแบกกัน
ครับ
คนที่คิดว่าคนเสื้อแดงเคยอุ้มชูก็ไม่เคยที่ออกมาปกป้องด้วยกัน อันนี้ผมพูดจริงๆ
ครับ
มันก็ต้องพูดกันได้ฮะไม่ใช่เพราะคุณอยู่สุขสบายแล้วให้คนอื่นเขามานั่งต่อสู้กัน
อืม คือ เออ
นะครับผมถึงบอกให้ไงครับ
คือ
มันต้องอยู่ในสายเลือด
วัน
อย่างพวกเรา
เออ
นะ
วันนี้บางวิจารณ์ตอนนี้
แล้วทำไมมึงไปปล่อยมันมาอยู่อ่ะ ไอ้คนพูดทำไมปล่อยมันมาอยู่อ่ะพอวันนี้ความแตกก็ทำมาพูดแล้วอยู่นี่มันอะไรรู้ปะโถก็พวกมึงมีอะไรกันอยู่มีซัมซิ่งรองอะไรกันอยู่สมัยก่อน
นะ เออ เออ ครับ
พูดกันแบบนี้ฮะไม่ต้องมานั่งปกปิดเราเขาเห็นก็รู้กันหมดแล้วเด็กเรียนมัธยมเรียนอะไรเขาก็รู้
เออ
ก็มาเขตพื้นที่ไทยแล้วพวกเฮียที่เข้ามาอยู่ได้ไงหลายปีสิบปีเป็นดีดัก
อืม
ก็มันมีไอ้ผู้ใหญ่อะที่แม่งคอยจะทำอะไรมีผลประโยชน์กันอยู่ตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้ไม่ต้องมาพูดแล้วครับบโดพอรัฐบาลชุดนี้เข้ามาความแตกหมดหลายเรื่องโอ้โหจะทำมาเอาดีใส่ตัวเอาชั่วไอ้คนนู้นเอาชั่วคนนี้ไอ้พวกอดีตนะหลายหลายคนนะครับว่าหลายหลายคนบางจะพูดนะแม่งโคตรชั่วเลย
ครับ อา
ดูแม่งยังนั่งอยู่ยังไม่ตายหงตายห่ากันเนี่ย ก็ก็ถามเขาแล้วเขาจะไปตอบได้ไงตอบก็เข้าตัวดิ
เออ
เพราะมันเป็นมาตั้งแต่สมัยยุคเขาใหญ่ๆโตๆกันทั้งนั้นแล้ววันนี้พอเขาจะเอาออกจะเริ่มมีปัญหาอย่างงู้นมีปัญหาอย่างนี้ ขนาดเราไปล้อมรั้วเนี่ยล้อมรั้วในเขตเรานะดูได้พวกมันยังจะคิดว่านี่มันเขตของมัน จนใครเขามองว่านี่มันของมันทั้งๆไม่ไม่ได้มีหลักฐานเอกสารสิทธิ์เข้ามาอยู่
อา
ก็สมควรแล้วครับแม่ทัพภาคหนึ่งวันนี้ผมต้องบอกแม่ทัพภาคหนึ่งต้องใจกล้านะ
ครับ
ขับดันพวกนี้ออกไปอย่าให้ดูในในแผ่นดินไทย
อืม
ก็ดูเนี่ยขนาดไอเด็กนักเรียนเด็กนักเรียนเล็กๆเนี่ย มาเรียนภาษาไทยฝั่งไทยแต่ไอ้เหี้ยกลับไปด่าประเทศไทย เพราะฉะนั้นไม่ต้องให้ฮะไม่ต้องมีใจเวทนากับคนเหี้ยประเทศนี้
อืม <chuckles>
เด็กไทยมีอีกเยอะครับที่จะต้องน่าเวทนาน่าจะชุบเลี้ยงเด็กคนไทย
ครับ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเด็กเขมรนะเข้ามาผมก็ต้องพูดแบบนี้แล้ววันนี้ไม่ใช่เห็นกับตัวไม่ใช่ว่าเป็นแบบอะไรฮะที่มนุษย์ชนแล้วเราไม่มีสิทธิวิจารณ์ไหมนะก็ในเมื่อลูกหลานคนไทยยังไม่ได้ดีเลยแล้วจะไปเอาลูกหลานเขมรมาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อืม
พอเกิดเหตุรบกันก็เพิ่งเห็นเนี่ยแหละครับว่ามันมีไอ้คนที่มาอาศัยแดกในแผ่นดินไทยแล้วก็กลับมาด่ามาอยู่มาเรียนที่ไทยแล้วก็กลับมาด่าไทย
ครับ อืม ครับ อืม
สัตว์หลายตัว ก็นั่งกันก็ตะบันหมากกันอยู่เนี่ยกว่าจะง้างทั้งทีกว่าจะอะไรทั้งที
เออ ครับ
แทนที่เขาทำไม่ได้คุณออกไปเถอะเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาทำเถอะเอาคนที่เขารักชาติมาทำจริงๆไม่ใช่รักชาติแบบน้ำลายไหล
อืม
รักชาติแบบผลประโยชน์อย่าไปทำ
ครับ เออ เอาคนเอา
วันนี้ของชัดๆมันเห็นกันอยู่
ครับอืม
สมัยนั้นก็คือเขมรอพยพ แต่พอมันเสร็จแล้วลกลากก็ไม่ต้องตั้งครับเราก็ขยับขยายเขาออกไปแต่มันมีรัฐบาลชุดก่อนนู้นตั้งแต่หลังปีสองสามมา
ครับ
ก็แม่งก็เอาไว้อยู่อย่างเงี้ยแล้วแม่งก็ผลิตลูกผลิตอะไรออกมา
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
แล้ววันนี้เหมือนกันนะครับมันเอาปืนมา
คือมันปลูกบ้าน
ยิงอ่าโรงพยาบาลเราทำไมก็จะต้องรักษามันเพื่ออะไร
ที่จริงอะ ครับ
นะ
ที่จริงเนี่ยตรงนี้น่ะมันเป็นศูนย์อพยพ แต่ก่อนเนี่ย แต่อยู่ไปอยู่มามันเป็นที่พัก พักถาวรเลยพี่ชัน
ทำได้ไหม
อา
ผมจำได้สมัยผมเรียนมัธยม ที่รังสิตปทุมธานีรังสิตตลาดรังสิตแต่ตึกรังสิตสร้างใหม่ๆริมถนนจะเข้าไปทางเมืองทางนู้นน่ะไม่เข้าคลองนะในตลาดรังสิตแต่ก่อนน่ะตึกตรงนั้นเป็นสถานที่อพยพ
ครับ ครับ
ยู เอ็น ให้สถานที่อพยพของเวียดนาม พวกเวียดนามที่หนีสงครามกันมาประชาชน
อืม
อาศัยอยู่ในที่รังสิตแต่สุดท้ายตึกรังสิตทั้งหมดก็เขาต้องขยับขยายเอาเวียดนามออกประเทศที่สามไป
ครับ
ทุกวันนี้เป็นตึกรังสิตใหม่ๆหมด
ครับ
มาทำรีโนเวทใหม่สมัยก่อนผมจำได้ผมเรียนมัธยมพวกนี้เขาขยับขยายเอาออกจากรังสิตทั้งหมด
อืม ครับ
แต่ก่อนเขมรยังไม่มีมันมามีกระตอนรบกัน ระหว่างไอ้ฮุนเซนเฮงสามลินแล้วก็ไอ้พลพต เห็นไหมฮะ นี่สุดท้ายแล้วก็มาดูฮะมันก็หนีไปอยู่เนี่ยศูนย์อพยพก็ไม่ยอมไป
คือคือคือประเทศ
แล้วก็ปล่อยคาราคาซังไว้อยู่นี้ ก็ก็นี่ไงฮะ
ต้องไล่คุณออกไป
มันมีผลประโยชน์ก็ไอ้ผู้ใหญ่ในยุคนั้นมารับผลประโยชน์กันไงฮะ
ครับ
ไอ้ผลประโยชน์ทางทะลงทางทะเลเอามาพูดรัฐบาลนี่กับพวกชุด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 เก่าแม่งก็มีผลประโยชน์กันมาตั้งนานแล้ว
อืม
แต่ทำเป็นแบบสงวนท่าทีกันนั่งอย่างนี้อุ้ยนั่งอย่างนี้นั่งอย่างนี้กลัวจะเสียฟอร์ม ก็ไปถามไอ้แก่ๆทั้งหลายที่นั่งพูดอยู่นั่นนะไอ้แก่เนี่ย
ครับ
นั่นแหละพูดไปพูดไม่ออกพูดไม่ทันเขาหรอกเพราะไอ้เหี้ยแดกไว้เยอะแดกไว้แน่นคอไงกลายเป็นกลายเป็นคอคอหอยพอก
อืม ครับ
นะ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับเรามานั่งพูดผมบอกเลย เลี้ยงไม่ได้ไม่ต้องเลี้ยงคบไม่ได้ไม่ต้องไปคบเขมรดูเวียดนามเขาไม่เอาเขมรเลย
ครับ
มายังไงกูไม่เอามาทางไหนมึงไปทางนั้นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยความคิดต่ำตมอย่างอย่างประเทศนี้อย่ามามายุ่งกับประเทศไทย
อา
ผมบอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จจากงานนี้ฮะตัดญาติต่ำมันทำไมทำไมตีกับมันเลยถึงเรามีประชาคมอาเซียนแล้วก็บอกเลยเลยครับ
ครับ อืม
เขมรแม่งคบไม่ได้ไอ้เหี้ยเหี้ยที่สุดบอกให้